สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับวรพจน์จาก SppWheels นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าได้นำรถมาจาก ลูกค้าอยู่รามอินทรานะครับ เอาเข้ามาให้ทางร้านเรา จัดทรงรถนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าได้เลือกอ ดูในเพจมาว่าอยากทำเหมือนรถคันในเพจของเราก็เป็นยังไงทำยังไงด้านหน้ายังไงด้านหลังยังไงครับ เดี๋ยวต้องตามไปดูเลยครับว่าอาจารย์หนึ่งจะจัดทรงรถออกมาตามตามแบบที่ลูกค้าบอกได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้า ได้เอาอีซูซุ มาทำการโหลดกับเรานะครับ ลูกค้าได้เลือกไว้ข้างหน้าสองหลังสี่นะครับ ข้างหน้าก็เป็นสตัดนะครับ ข้างหลังเนี่ยดัดแหนบ มีรองกล้องนิดนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวองค์ทรงออกมาเป็นยังไงคอยดูได้ครับ
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar.
ครับก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการดัดแหนบของร้านเรานะครับ อันนี้ของร้านเรานะครับ จะดัดแหนบเป็นทีละแผ่นนะครับ ไม่ได้ดัดเป็นตับนะครับ เพื่อความ อ่าเขาเรียกไงอ่ะแหนบมันจะได้เสมอกันทุกแผ่นนะครับ ก็เลยต้องถอดมาดัดทีละแผ่นนะครับ แต่มันจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่าออกมางานสวยแน่นอนครับผม เดี๋ยวไปดูกันตอนเสร็จอีกทีแล้วกันนะครับ
I said I'm moving too far. Get to glance. Uh-huh. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I Stand out, so don't be mad at me. Infiltrate.
ก็มาดูกันนะครับว่า D-Max คันที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ทีแรกว่าจะโหลดหน้าเท่าไหร่อ่าหลังเท่าไหร่นะครับตอนนี้ทำการโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าเลยว่ารถคันนี้ทำการโหลดอยู่ที่กี่นิ้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันด้านหน้าเลยครับผม ครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับตัวนี้เป็นการทำการโหลดเป็นการใส่สตัดนะครับกับโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับตัวนี้ทำการโหลด มาสองนิ้วนะครับอ่าความสูงจาก ล้อถึงซุ้มล้อมันจะอยู่ประมาณสามนิ้วนะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้ยางเป็นเบอร์สองห้าห้า ห้าสิบนะครับตัวนี้ก็จะโหลดออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังต่อเลยแล้วกันนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับตอนนี้ด้านหลังนะครับทำการดัดแหนบไปทั้งหมดสามนิ้วนะครับแล้วก็ลองก็โหลดหนึ่งนิ้วนะครับ ล้อกับซุ้มซุ้มล้อนะครับจะห่างกันประมาณตีซะประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับออกมารถก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับอันนี้โดยรวมแล้วโหลดหน้าจะอยู่ที่สองนิ้วนะครับหลังสี่นิ้วออกมาก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้าน subpermpoonwheel นะครับลูกค้าอยากได้ล้อยางโช้คหรือจัดทรงหรือย้ายแหนบอะไรพวกนี้ครับทางด้านร้านเรารับทำหมดนะครับยังไงก็ขอฝากเพจไว้ด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับหรืออยากได้โปรตัวไหนสอบถามข้อมูลมาได้ในเพจนะครับหรือโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจเลยแล้วกันนะครับร้านจะอยู่ตั้งอยู่ตรงถนนคลองหลวงนะครับเยื้องๆวัดธรรมกายนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Uh-huh. Looking at a shooting star. Got more than a couple of.